คิดว่างูจะเฟี้ยงทิ้งแล้ว
อย่างนี้สองสามตัวพอเลยเนี่ย
เจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันหยุดไม่รู้ไปไหน ขับรถมาตกปลากันดีกว่า วันนี้เราอยู่กันที่นครปฐมนะครับ หมายนี้ผมมาตกกับแฟนบ่อยมากเลยฮะ เพราะอากาศมันดี มันร่มทั้งวัน และอีกหนึ่งอย่างที่ชอบนะครับสำหรับคลองนี้คือ น้ำมันไหลตลอดทั้งปีเลยฮะ มากี่ครั้งก็ไม่เคยเห็นมันหยุดไหลสักที แล้วอีกอย่างตรงนี้ก็สามารถวางเบ็ดได้หลายคันเลยครับ ส่วนแฟนก็ชอบนั่งตรงนี้แหละครับ ไอผมก็ต้องอยู่ห่างหน่อยครับ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับ มันเรียกไม่หยุดเลยฮะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยมันโวยวายมาแล้วครับ
คิดว่างูจะเฟี้ยงทิ้งแล้ว
อย่างนี้สองสามตัวพอเลยเนี่ย
ไป
ไหนดูก่อน
คิดว่างูจะเฟี้ยงทิ้งแล้ว
โอ้
จะโยนเบ็ดทิ้งแล้ววิ่งหนีเลยเถอะ
เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆ มันยังขิงไม่หยุด แต่มันก็ใหญ่จริงอะครับ ปลากระทิงที่นี่แลสมบูรณ์มากเลยครับ ตัวนี้เห็นแฟนบอกว่ามันมากินไส้เดือนครับ ไอเราก็ไม่ยอมครับ เวลายังเหลือ ใจเรามันสู้อยู่แล้วครับ อากาศมันดีครับ พ่อเลยชอบตามมาตกด้วยครับ แต่เหมือนเขาหย่อนเบ็ดไว้แล้วก็นอนนะครับ ที่เหลือก็คือให้เราดูให้ฮะ พักหนึ่งมันเดินมาอีกแล้วครับ
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
กระทิงมาอีกแล้วครับ สงสัยวันนี้ต้องยอมเขาแล้วครับ ปลาเข้าแต่ไส้เดือนไม่เข้าขนมปังเลยครับ เลยเดินมาแอบดูว่ามันได้ปลาอะไรบ้าง แล้วผมก็มาเจอปลาชนิดหนึ่งครับ ที่ผมเกิดมาก็ไม่ค่อยได้เห็น เห็นคุณลุงเจ้าของที่เขาบอกว่าเป็นปลาแขยงหินนะครับ ตัวนี้กะจะปล่อยนะครับ แต่มันกินลึกอะ่ะ เลยต้องเก็บน้องไว้ ปลาเริ่มเงียบแล้วครับ เลยต้องขอตัวกลับก่อน ส่วนคราวหน้าเจอกันดาวจะพาเพื่อนไปไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกัน
เอาจักรยานพัดผ่านลมหนาว อบอุ่นกลิ่นสาวกอดพี่เบากลมกลิก ลมพื้นละน้องสั่นระริกเฮ้เฮ้เฮ้ลมพื้นละน้องสั่นระริก สองมือน้องหยิกแม่บอกให้พี่ชาชา ถ้าปะเตะมันขาดตรงที่ริม